บสวัสดีครับ
ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
หอดจอดถึงบ๊ายบาย
อา
จ้ะ
อืม
ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่ตาวเนาะ
อืม
อ่า
อะ แต่ว่าคำลืมของเจ้าของลืมแล้วเด้อคำเว้า
อืม อ๋อ อันที่ว่าฝันนั่น
อ้าว
แต่งวดก่อนน่ะ
จ้ะ
อือ จำบ่ได้เลย
จำบ่ได้เลย เพราะว่าฉันเว้าไปแล้วฉันลืมไปแล้วเดะ
โอ้เว้าแล้วลืมเลย
ว้าย
เออ
จริงนิดนิด
แต่ว่าฉันหั้น อั่น หั้นเว้ากับหมู่เจ้าว่าข้อยก็มั่นใจว่าเจ็ดศูนย์หนึ่งหั้นล่ะ
โอ
หั้นล่ะข้อยจะมั่นใจตัวนั้น
้
อ๋อ
อืม
ที่เว้ากันน่ะ
อืม
อันที่ไปที่มาของ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นี่มาจั่งใดครับ
อืมจั่งใดเกาะแม่ เพื่อเพิ่นเข้ามาชมใหม่
อืมเออ ผู้เพิ่นชมใหม่ ผู้เขา เขาบ่อน
กับแก้
นั่น
โอ
โอ้
้
แก้ ให้แก้
อย่าเว้าแรง อย่าเว้าแรง
เออ
ให้แก
อืม กับ้แก้
อ๋อ
ฮ้องอีกไปแม่ฮ้องอีกไป
ฮ้องฮ้องเก้าเที่ย
ฮ้องอีกบ่
ฮะ
อ๋อ
ฮ้องเก้าเที่ย บัดนี้ก็มา แอ้ แอ้ กับ หั้นน่ะ
ฮือ
โอ๊ย
อ๋อ
ทันบ่ล่ะช็อตเด็ด
ได้เป็นสิบเที่ย
เออ
เออ
อืม บ่ทัน
จ้ะ
อาแฮ่
ลืม
จ้ะ
อาแฮ่ กลับเลยบ่แม่
เออ
กับ กับมันเป็นสิบเดะสุดท้าย
โอ
อ้าว
้
กลับเป็นสิบ
แล้วมัน มันได้เก้าแล้วเดะ เก้าแล้ว
ค่ะ
แอ้แฮ่ แอ้แฮ่ โลดนะมันก็กลับไปโลดเดะ
โอ้
อืม
โอ้แอ้แฮ่
ฉัน
แอ้แฮ่ กับ
จ้ะ
อืม
อะ อันนี้เว้าถึงกับแก้เด้อพี่น้อง
กับ
แก้
โอ
<chuckles>
กับแก้ เพิ่น้ให้แก้ตัว
โอ้เพิ่นให้แก้ตัว
เมื่อกี้ตีเป็นอะไรแม่
จ้ะ แต่ว่าฉันตีว่า บ่ บ่ไอ้เก้าศูนย์หนึ่ง
หือ
กับเจ็ดศูนย์หนึ่ง
โอ
เท่านั้น
้
ฉันฉันเล็งใส่เท่านั้น
อืม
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 แต่ว่ามื้อเช้าฉันไปร่างทรงเจ้าอย่าถิ้มอันเก่าเด้อว่าซั้น
ฮะ
อ๋อ
แม่ไป
ไปยังขอบไปยังขอบ
ไปเช็กมาไป
ตัวนี้
ไปร่างทรงแต่เช้าพู้น
เออ
เออ
โอ้
เพิ่นเลยสั่งว่า
เพิ่นว่า เพิ่น เพิ่น เพิ่นว่าเจ้าอย่าถิ้มตัวเก่าเด้อพะนะ
โอ้
เพิ่นก็บอกเท่านั้นล่ะ
ฮ้วยถิ้มตัวเก่ามัน
เที่ยเที่ยก่อนเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ได้นำนี่ล่ะ
อืม
ที่เว้ากันนี่ล่ะนี่
โอ้
ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่ เก้าศูนย์หนึ่งนี่
โอ
โอ้
แม่
้
แม่ไปส่งมา
มันสิเป็นตัวเก่ามันเดะ หนึ่งศูนย์เก้า เออ หนึ่ง กหนึ่ง
ไปตรวจดวงชะตามา
อ้าว เจ็ด
อาจารย์
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งนี่มันมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเดะ
หรือว่าหรือว่าแม่หรือว่าแม่ไปส่ง
อืม
ฉันไปมาแล้วฉันไป
โอ้เพิ่นว่าอย่าถิ้มตัวเก่า
จ้ะ บ่ให้ถิ้มตัวเก่า
ฮ้วย พู้นน่ะ
ที่ ที่ตัวเจ้าได้แล้วนี่เพิ่นว่าน่ะ
อืม
ตัวนี้ล่ะ ตัวม่วนนี่ล่ะ เพราะว่าฉันไป ฉันไป เอ่อ ขึ้นดอกไม้กับเพิ่น ฉันก็ว่าเวลาไปจับดอกไม้เพิ่น
อืม
ก็ให้ได้มาตัวนี้ก็ได้ จับห้าเที่ยก็ได้ตัวเก่า
อืม
จับหาเที่ยพู้นน่ะ
อ่า เพิ่นจับได้ตัวเก่าเนี่ย
ป๊า ด
ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่ล่ะ
ไปเป็นทุก
เจ็ดศูนย์หนึ่ง วงสิเป็นหยังล่ะแม่
เจ็ดศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง
จ้ะ นี่ล่ะ
ตัวเก่า
ๆเก่า
เออ ตัวเก่า เก้าหนึ่งอันนี้
อืม
เออ เออ อ้าว
หือ
ได้ล่ะ
ไม่
โอ้
โอ
โอ้
้
<laughs> ตีกันนะแม่
อืม
เออ แต่ว่าโอ๊ย
แต่
จัก
มื้อเช้านี่ติแม่ไปเบิ่งมื้อเช้านี่
ไปมื้อเช้าเนี่ยแต่เช้าพู้นแต่ลุกแต่ตี
เพิ่นย้านลืมบ่ฮึ
เพิ่นย้านฉันลืมล่ะ
แต่แม่ฝันหยังอีกบ่หลังจาก อ่าปล่อยแนวทางลงช่องแล้ว
ฮึบ่ฝัน บ่ บ่ฝันหยังเงียบไปเลย
งูก็บ่มา
ฮ้ย ก็ยังว่าเห็นนำกันมื้อนี้ล่ะ
ฮึยังอีกตื่นเบิด โอ้
โอ้พ่อนำกันโอ้ไปนำกันกับน้อง
พ่อ
อ่า
เพิ่น
ตื่นเบิด
มื้อมื้อนี้จักเป็นจั่งใดก็ยังว่า
ไป
เออ
เออ
ไปด้วยกันก็ไปน้องนุ่น
จ้ะ
ขวัญผวาอยู่พ่อบ่เซาเติดนี่
จ้ะ บัดนี้รถ นุ่นพะนะงูเลยขึ้นหั้นพะนะบ่เห็นบัดนี้มันมาจ่อๆว้า
อื
ก็ปู่
ม
ผูกพัน
ปู่โซกโซกโซกก็ว่าได้ทางนั้นก็ย้านอย่างเดียว
ผูกพันแต่นำงูเนาะ แม่นบ่ เพิ่นมีความผูกพันแต่นำงูเนาะ
เออไป
จ้ะ
น้อยๆนี่แหม
ไปไสก็พ้อ
จ้ะ
ไอ้นุ่นแหม
แต่งู
จ้ะ
ไปไสก็พ้อแต่งูหนีงูบ่รอด
พ้อพ้อแต่งูใหญ่ยังว่า
อื
บ่พ้องูน้อยจักโต
ม
อืม
มันน้อยมันน้อยอยู่บ่ส่ำนี้
แต่ว่าแต่ว่าก็ยัง ป๊าดโธ่
เดินทางไปบ่แม่นน้อยน้อยกิโล
ยาว
จั่งใดจั่งไปบังเอิญพ้อกัน
งูก็ว่ามันงูลายตัว
ระหว่างเพิ่นข้ามทาง
แต่กี้แต่กี้เพิ่
เก่า
แม่คิดว่า
นเอาเพิ่นเอางูมาเป็นแม่เดะเนาะ
จ้ะ สิแม่นจั่งใดบุเพราะว่า
แม่นบ่
ฮะ
แต่กี้พพอเราเอาเอาเอากับงูงูเดะเนาะ
เออ
ค่ะ
เปิดตำนาน
เปิดตำนานเมียงู
เมียงู
โอ
อืม
เพ้ราะว่าตอนฉันสิฉันสิไปไสก็ช่าง
ไอ้นุ่นก็ยังน้อยๆแต่กี้
อ่ะ
ออกบ้านฉันสิต้องไหว้เรือนแล้วก็ค่อยออกบ้าน
อืม
โอ
อืม
ให้เพิ่น้นำรักษาภูมิบ่นี้ให้เพิ่นนำ
อื
ฉันบอกเพิ่นจั่งซั้น
ม
เพิ่นเป็นผู้งูเด้
ค่ะ
โอ้
ฉันก็ไหว้เพิ่นแล้วก็ไปมื้อเช้าฉันก็ไปตีฉันลุกตีตีสี่เออ
อืม
อืม
อ้าว เป็นจั่งใดแม่จั่ง
แต่ง
รึ รึต้องไปประจำบ่ ที่ว่าไปหม้องนี้
บ่ มันมันต้องมีแนวบันดลใจฉันตั่ว
โอ
คิดอยากไป
้
คิดอยากไปอย่างเดียว
ซุเทื่อแม่ไปนำเพิ่นบ่
สิว่าวันพระก็บ่แม่น
จ้ะ
นำไปนำเด็กน้อยบ่ซุเทื่อ
บ่ฉันฉันแล่นไปกับหนูติ๊บ
โอ
โอ
แต่ไป้แต่กับหลานบ่เอิ้นไผไปนำ
้
เออ
อื
อ๋อมื้อนี้ไปจักไปนำเขา
ม
มื้อนี้อยากไปนำเขา
อืม
จะชวนเข้าไป
เออ
อืม
โอ้
อีแม่ไปก็ได้พะนะให้เอื้อยอยู่บ้านพะนะเลยไปซุ
เออ
อืม
มื้อบ่อยากไปเดะ
เออ
มื้อนี้อยากคิดอยากไปแปลกอยู่เดะ
เออ
อืม
อืม
ได้ไป
ไปไปร่างทรงมาแล้วนี่ค่อยไปนี่
เออ
ไปก็ไปเจองูซ้ำ
โอ้
ไปไปเจองู
ผู้เอิ้นเอาโชคปานใดก็บ่โชคนำติผู้หนึ่งสิทิ่มฮอดเรือนติ
ปกติของแม่ตาวนี่ ถ้าไปเห็นงูหรือว่าไปเห็นอิหยังนี่ปุ๊บนี่ ระยะหลัง ๆ มาสิโชคบ่แม่
โชคตลอด
อืม
คันเห็นอัน ไอ้ประเภทงูนี่
จ้ะอันประเภทงูนี่สิเป็นงูน้อยก็ช่างงูหยังก็ช่าง
อา
บ่ได้น้อยก็ได้หลาย
โอ
ขอให้เห็น
้
ขอแต่เห็น
แต่บัดนี้ไปเจองูใหญ่เดะบัดนี้
อืม
เออเกิดงูใหญ่นี่
อา
มันเกิน
ฮ้วย
มันเกินแล้วติแม่
เออ มันเกินเลย
งูมันใหญ่คัก
มันใหญ่คัก สิบ่ได้โชคใหญ่ซะบ่
คันคันคันเก้าบ่มีก็ฉันก็ต้องสิว่าเจ็ดหก
โอ้
หือ
อืม
อืม
โอ
คันเก้าบ่มีเดะนี่
้
เออ
โอ้ คันเก่าบ่มา
จ้ะคันเก้าบ่มาต้องเจ็ดหก
ก็เก้าเอ้าเจ็ดหก
โอ
อ่าฉันฉันสิเอาไปนี้ฉันน่ะใจมักว่าน่ะไป
้ อืม
ถ้าเข้าบ่มี
จ้ะคันเก้าบ่มีสิเจ็ดหก
เออ
อืม
อื
อ๋อ
อ่า
ม
ฉันสิเอานี้ว่าน่ะไป
ครับ
อืม
มันซื่อเอียดเลียดแหมบ่มีโคดมีงอตัวนี้ตัวมือนี่
อืม
ครับ
ไปอุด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 มามีแต่มันสิปกขาฮ้องสิถิ้มเรือนโลดฮ้วยมึงอย่าไปถิ้มเด้อว่าซั้นถิ้มถิ้มเบิดซุคนเลยนี่ว่า
มา <coughs> มาฮอดมาฮอดเครื่องทางแล้วเสียซ้ำติ
เออ
มาเสียซ้ำบ่เห็นฮอดงู
โอ้
งูก็ลายงูตัวเก่าตัวมานี่
อืม
อืม
เพิ่นนำไปบ่ฮึแม่
โอ้
ดำใหญ่ลายลายเส้นหมี่ลายผ้าหมี่
เพิ่นนำไปบ่ซะดิ ไปเห็นฮอดลายพู้นน่ะ
โอ๊ยก็เห็นแล้วของมันอยู่จ่อๆกันของ
อืม
ก็เห็นอยู่เนี่ยรถก็ไปก็เล็งเบิ่งเพราะว่ามีรถบ่มีรถควร
อืม
คันอื่นมาสวนหั้นนะ
อา มันเป็นถนนสี่เลนหม้อง
เออ
จ้ะถนนสี่เลน
หั้นเนาะแถวนั้นคันว่าเส้นนั้น
อืม
อืม
โอ
แปลก้สู่ว่าซั้นดอก
พ้อแต่งูติไปทางใดก็ได้ติ
อั่น พ้อพ้อแต่งูแต่ว่าอั่นภูมิอั่นเพิ่นว่าจั่งซี้อั่น อั่นแม่ อั่น แม่ร่างทรงเพิ่นว่ามื้อนี้
ครับ
อืม
เพิ่นเปิดภูมิให้เจ้าแล้วเด้อพะนะ ให้
อืม
อืม
พยายามพะนะ เจ้าต้องวิดหนี้ภายในปีนี้พะนะ
อ๋อ
โอ้
เลาว่า
เอาล่ะพี่น้อง
วิดหนี้ไปนำกันพี่น้อง
อ่าเจ้าต้อง
อืม
ยกมือ
อื
วิดพะนะ
ซื่อๆ
เออ ให้ให้พิจารณานำกัน
ม
อืม
ผู้มานำกันคุยกันพะนะ
อืม
เออ
อืม
แต่ว่าอย่า เพิ่นเปิดให้แล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าเจ้าก็เปิดใจว่าสิเลี้ยงพา
อืม
ไอ้ผลไม้เพิ่นแล้วว่าซั้น
โอ
อืม
ก็เปิ้ดมาแต่ปีกายนี้
อืม
ก็คันบ่ได้ข้อยบ่ให้เจ้ากิน ก็บ่ได้จักเที่ยหั้นเดะ
เออ
อ
อันนั้นปี
อืม
ืม
ปีกายนี่บ่ได้แล้วก็เลยบ่ให้กินเดะบัดนี้
เออ
อืม
งวดงวดนี้ได้ยินข่าวว่าถ้ามีโชคสิเฮ็ดหยังก็แม่
เออ
ไปเลี้ยงไอ้ผลไม้เก้าอย่าง
อืม
อ่า ผลไม้เก้าอย่าง แล้วคำหมากคำพลูเรานี่ล่ะ ภูมิเราอยู่บ่อนพักบ่อนเซาเรานี่ล่ะ
อ
เออ
ถ้าบ่ได้ก็
ืม
ก็บ่ได้
อืม
<laughs> คันได้ก็ได้กิน
บ่ได้ โอ้ก็เรา
อ๋อคันได้ค่อยสิได้เลี้ยง
แม่น คันบ่ได้บ่ให้
เออ
บ่ให้แล้วบ่มีบ่มีทุนเนาะ
ถ้าอยากถ้าอยากได้ก็ต้องให้ถึก
จ้า
อา
โอ้
เพราะว่าเราบ่มีแนวต่อเพิ่นเดะ
เออ
อืม
อืม
เราหาแนวต่อเพิ่น
อืม
เราบ่มีทุนว่าง่ายๆเนาะ
อืม
จ้าแม่น
แม่เนาะ โอ
คันว่าทุกข์ก็บ่
้
บ่แม่น คันว่าจนก็บ่แม่น
อืม
เราบ่มีทุน
เออ
เออ ครับผมอืม
<laughs> อ่า
ต้องขอโชคนำเพิ่นถ้าเพิ่นให้โชคเราก็จั่งสิให้เพิ่นได้
จ้าขอ จ้า ขอให้กินบุญเก่าและบุญใหม่ที่เราสร้างมาแล้ว
อืม
คันบุญเก่าเบิดก็ขอให้กินบุญใหม่อย่าว่าชาตินี้ชาติหน้าให้เห็นชาตินี้
อืม
โอ
เออ
นะ
้
ฉันขอเพิ่น
ให้เห็นชาตินี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้
ชาติต่อไปจักเราสิเห็นบ่เห็นเราบ่รู้เดะ
อา เราบ่เห็นอนาคต
แม่น
จ้า
เนาะ
จ้า
อืม
โอ้
งูเด้อพี่น้อง
จ้า
เจองูวันที่สิบสาม
อา อา
ไปไสก็พ้อแต่งูแล้วอะ
อืม อืม
พ้อแต่งู
โอ๊ย พ้อแต่งู
อั่นผู้เราอยากพ้อนี่คือบ่พ้อจักเที่ย
อยู่
ไหนล่ะพ่อ
งู
คันว่าไปหาหลวงปู่บุญมีก็ด้นฟืนนั่นล่ะ
อา
ด้นฟืนด้นใหญ่อยู่ทางเทิงล่ะ อูดรูดอูดรูดแม่
โอ้
งูแม่ ว่าซั้นทางพู้นก็ดาย
โอ้พ้ออีกคือเก่า
อ๋อ
พ้อคือเก่า
ไปถนนเส้นไหนก็ได้
ชาติใดก็ช่าง คันพ้อคือเก่า
โอ
อืม
บัดนี้มื้อนั้น
้
ซุนั้นขึ้นไปหาหลานนี่ ไปหานาคำไหลนี่
อืม
ไปเก็บ ไป อั่น สิไปเบิ่งบักหุ่งมาให้หลวงปู่
อืม
ขึ้นอูรูดอูรูดมาอีกเอ้า
อื
อืม
ม
ว่าจั่งใดจิบเอาไปต้มเด้อเว้ย <laughs>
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 ว่าซื่อซื่อเดะล่ะ เว้าม่วนซื่อซื่อ
เออ เออ
บ่เห็น
อืม
อื
<laughs> มันหลุดฤทธิ์ให้เราเห็นแล้วบ่เห็น
ม อืม
อืม
อ่าจักไปจั่งใดบัดนี้วะ
อืม
เออ
โอ้
ไปไสก็พ้อแต่งูใหญ่
อืม
จ้า
มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
ตัวใดก็แม่ย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่ง
โชคใหญ่สิมาเดะบาดนี้
จ้า
อืม
ย้ำตัวเลขอีกไหมดูแม่
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อืม
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
อืม อา ชุดต่องวด
อืม
ครับครับตัวใดก็
อ่า กับเก้าศูนย์หนึ่งเท่านั้นล่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งถ้าเก้าบ่มาเป็นตัวใดก็
หก
อืม
หกเจ็ดติ
จ้า หกเจ็ด
อืม
คันสิถิ้มเก้าก็เอาหกศูนย์หนึ่งก็ได้ คันสิถิ้มน่ะ
อืม ครับผม
โอ้สามตัวติ
อ่าจ้าสามตัว
อย่าถิ่มมันเถอะหาแซ่หาทะเลาะมากอะไร
อืม
เป็นไปได้เบิด
มันก็บอกว่าสร้างแล้วแต่ว่าซั่นเถาะไป
โอ
เออ
นะ
อืม
มันก็กลับหัวขึ้นหัวลงอะเนาะ
หาโชคหาหมานนะพ่อเนาะ
เออ
อ่า
อืม
อืมพิจารณามึงเอาเอาให้แม่ให้แม่เพิ่นถือจักบาท
อาพิจารณาเบิ่งเอาครับผม อ้าวแม่จับให้แหน่แม่
อืม
อ่า
อืม
อืม
อ่า เอฟ ซี มีโชคมีหมานำ
เออ
อ้าวให้ได้คุ
ไอ เอฟ ซี
อ่า
คนเด้
ครับผมอืม
อ่าเดี๋ยวชนละจอก็ได้ค่ะทาง
ออีพ่ออีแม่เอ้ย
ให้ได้ทุกคนเด้อ
โน้นมา
ให้ได้ล่าง
ครับเด้อ
แมน
ได้บนคุคน
ให้โชคให้หมาน
ค่ะ
อืม
เนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
อืม
จ้า
อ่า แม่ส่ายไปทางพู้นแหน่แม่เออส่ายไปเรื่อยแม่
อ่าซายมาเรื่อยๆแม่จะซ่าๆแม่อ่าจ้าแลคน
เออ
อืม
คัน
อ่า
คันซ่าว่าเฮารู้โอ้ยเฮา
เออ
ค่ะ
สิให้คนเฮ็ด
เออ
อ่าจ้าแม่
หยังวะ
อ
ครับ
ซ่าๆแม่อ่า
ืม
หาโชคหาหมานเนาะ
ค่ะเอามือออกอีกแม่แม่ทางใต้ท่าน
จ้า
หา
เห็น
เออแล้ว
ห้าพลาดช็อตเด็ดนั่นแหละอุ้ยอาจารย์แหล่เพิ่นได้ช็อตเด็ดอยู่นี่
เออ โอ้
หาหา
เออ
พอสบายได้ไป
หาแล้วเจอสภาพมาเลี้ยงเพิ่น
บ่ทันได้มือบังอยู่เมื่อกี้นี่
เออเดี๋ยวค่อยพ่นไปไหม
อืม
เออ ค่อยวนมาใหม่แม่
เอาแคปภาพด้วย เอฟ ซี เด้อ
ครับผม
แม่ตาวนะคะ อย่าลืมเพื่อมีโชคมีหมานเป็นมาเป็นสิเลี้ยงว่าง่ายๆกับคล้ายๆว่าผ้าหวานเลยพี่น้อง
อื ม อืม
ครับ
เรื่อง
แม่น
เลี้ยงพาหวานอาหารคาวให้
เรื่องภูมิ
ค่ะ
กับ อั่นเจ้าที่เจ้าทาง
ข้าวบ่มีมีแต่ของหวาน
โอ้มีแต่ของหวานติ
เอาของผลไม้
ของหวานผล
อ๋อ
อืม
ไม้
ขอโทษถ้าพูดผิด <laughs>
เนาะครับผมเนาะตามนั้นนะพี่น้องเด้อ
เฮงๆค่ะสวัสดีค่ะแม
เฮง ๆรวย ๆปัง ๆครับ เอฟ ซี ครับ
สวัสดี่ครับ
พ่อก็สวัสดี
มีโชค
ขอบคุณขอบคุณ
ครับ
มีหมานกันครับผ
คุณแม่ตาวครับแม่น้องสวัสดีคร
มั
บ
อืมอืม